รัฐบาลของบ้านเรา มันอยู่ภายใต้ภาวะการที่บ้านเมืองไม่เคยมีสิ่งที่เราเรียกว่าวาระแห่งชาติ ซึ่ง จริงๆไม่อยากเรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติเพราะว่ามันเรียกแบบนั้นก็ได้ แต่เอาเป็นว่าเรียกว่าเป็น national agenda หรือว่าเป็นวาระแห่งชาติกว่า คือพอไม่มีวาระแห่งชาติเนี่ยนะครับทุกรัฐบาลมันจะประสบปัญหาคือมันขาดความต่อเนื่อง
อืม
สิ่งที่รัฐบาลชุดเดิมทำมาก็ไม่ได้ทำภายใต้วาระแห่งชาติ
ค่ะ
พอรัฐบาลชุดใหม่ขึ้นมาเขาก็รู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องทำแบบนั้น
อืม
อันนี้เป็นปัญหาว่าทุกรัฐบาลเจอหมดแหละ ก็ใครตั้งหลักได้เร็วกว่าคนนั้นก็จะเดินหน้าได้เร็วกว่า แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งเราไม่มีวาระแห่งชาติอันที่สองก็คือว่า มันพยายามที่จะไปเปลี่ยนสิ่งที่คนอื่นอาจจะเคยทำมาดีละ หรือไม่ยอมปรับสิ่งที่คนอื่นอาจจะยังทำขาดตกอยู่ หรือยังไงฉันก็อยากจะทำของฉันใหม่ใครจะทำมาแบบไหนช่างเถอะ อันนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าประการแรกเพราะประการแรกแม้ว่าไม่มีวาระแห่งชาติเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราดูเอออ๋อนี่เขาก็ทำดีอยู่แล้วนี่ถ้าทำต่อ เอออันนี้เขายังทำขาดอยู่นั่นนี่อย่าไปเริ่มใหม่ เริ่มตามต่อจากสิ่งที่เขาทำมาละ ไอ้สิ่งที่ฉันอยากจะทำเนี่ยไม่เป็นไรถ้าเกิดเขาไม่ได้เคยทำมาหรือว่า มันไม่มีอะไรที่มันมีใครเคยทำเลยก็ลองตั้งหลักลองค่อยๆทำดูแต่ว่า ไอ้อันที่มันขยับมาแล้วเดินหน้ามาแล้วเนี่ย เราก็ทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก่อนแล้วก็ทำสิ่งเหล่านั้นเป็นหลักในช่วงแรก ช่วงต่อมาเมื่อเราพอตั้งหลักได้แล้วเนี่ยเราก็เอาสิ่งที่เราอยากทำซึ่งยังไม่เคยมีใครทำเนี่ย ค่อยๆเอามามันเหมือนรถนะครับ
ครับ
คือถ้ารถมันวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยนะครับแล้วเราไปเข็นมันสักนิดนึงเนี่ยมันอาจจะวิ่งไปได้เร็วขึ้น แต่ถ้าหากว่ารถมันจอดอยู่นิ่งเลยยิ่งถ้าหากว่ามันกำลังไหลลงเขาเนี่ย พอเราไปผลักมันเนี่ยมันลำบากมากเลย
อืม
ไอ้รถที่มันอยู่นิ่งๆอยู่มันเสมือนหนึ่งนโยบายที่มันมีความเป็นนโยบายที่แท้จริง
ค่ะ
และมันมีศักยภาพในการขับเคลื่อน อันเนี้ยแม้ว่ามันจะเข็นออกไปยากมันไม่เหมือนกับรถที่มันวิ่งวิ่งมาแล้วไปวิ่งเข็นหรือไม่ต้องเข็นหรอกกระโดดขึ้นมันก็ไปละ ไอ้รถแบบเนี้ยมันยังพอทำเนาแต่รถแบบที่มันเป็น ไหลลงเขา ผมยกตัวอย่างถ้าพูดถึงรัฐบาลชุดนี้เอาพรรคเพื่อไทยเลยเนี่ย มันคือไอ้นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตไอ้แจกเงินหนึ่งหมื่นบาทกันเนี่ย มันเสมือนหนึ่งรถไหลลงเขาแล้วพยายามเข็นขึ้น
อืม
นะพอมันมาเจอข้อสองแบบนี้เนี่ยยังไงฉันก็จะทำให้ได้ ใครเขาจะทำไม่ทำก็ช่างเขาฉันจะต้องทำให้ได้เนี่ย
อืม
ปัญหาข้อสองเนี่ยมันเกิดมันก็เลยทำให้เกิดการชะงักงันแล้วมันดูเสมือนหนึ่งว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า ไอ้บรรดา สองจุดหนึ่ง ที่ว่ามีใครเขาทำมาแล้วหรือรัฐบาลชุดก่อนใกล้ชิดที่สุดเขาทำมาแล้วเราทำต่อสิ มันก็จะได้เดินหน้าไปได้หรือที่เขายังทำขาดตกอยู่ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนทำขาดตกอยู่จะเพิ่มเติมแม้กระทั่งรัฐบาลที่เคยทำเรื่องของตัวเองมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อครั้งเป็นรัฐบาลแล้วขาดช่วงที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล ถ้ามันยังพอทำได้จะรื้อฟื้นขึ้นมาทำในบางอย่างมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะทำไม่ได้มันก็ทำได้ต่อไปมันก็สามารถเดินเครื่องได้เร็วขึ้น อันนี้ถ้าเกิดสมมติไม่ทำปรากฏว่าเราเห็นเลยรัฐบาลนี้เนี่ยเขาพยายามจะทำ สองจุดสาม ซึ่งหลักๆเลยคือไอ้ Digital Wallet เนี่ย มันก็เลยเห็นเลยครับว่าในร้อยวันที่ผ่านมาเนี่ยไปพยายามแต่เรื่องนั้น มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ผลักไม่ผ่าน อันที่สามก็คือว่า มันไม่มีการหลอมรวมนโยบายกัน ซึ่งเราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วครับท่านมนวิทย์ของเราว่า
ครับใช่ครับจำได้ครับ
พอมันไม่หลอมรวมนโยบายกันเนี่ยไอ้นั่นก็ต่างทำไอ้นี่ก็ต่างทำใครคิดอะไรได้ก็คิดใครทำอะไรได้ก็ทำไป มันก็เลยไม่มีการประสานงานกัน ถึงแม้จะไม่ประสานงานกันก็ตาม แต่มันไม่มีการประสานงานกัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าเรามองภาพง่ายๆเลย มันเหมือนกับเล่นวงปี่พาทย์หรือว่าเล่นออเคสตราแล้วแต่จะคิดเป็นไทยหรือเป็นฝรั่ง
ครับ
ระนาดก็ตีไปทางปี่ก็ว่าไปซอก็เล่นอีกแบบหนึ่งฆ้องวงก็เคาะไปตามสิ่งที่คิดว่าอยากจะทำเวลาฟังแม้ว่าทุกคนมีฝีมือในทางดนตรีกันหมดนะครับ เราก็จะได้รู้สึกว่ามันเป็นน่องแน่งน่องแน่งต้องแต้งอะไรก็ไม่รู้เพราะมันเล่นไม่เข้ากัน
ครับ
ถ้าเป็นออเคสตราเนี่ยวงยิ่งใหญ่ไปใหญ่ เครื่องดนตรีแต่ละชนิด แม้ว่าโน้ตอาจจะต่างกันบ้าง แต่มันต้องไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเราไม่เห็นภาพนี้ มันก็เลยเกิดปัญหาต่อตามมา สุดท้ายก็คือดื้อ อะไรหลายอย่างที่มันไม่จำเป็นต้องทำหรือมันไม่ควรทำก็จะทำ